สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดยังคงพาทุกคนจับตามองกันหนักมากนะคะ ย้อนกลับไปวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันว่าน้องลิซ่าทำเมืองไทยกลายเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ได้มาปล่อยเพลง Rockstar ที่น้องลิซ่าร่วมจับมือกับ RCA Records นะคะที่ร่วมทำงานกับค่ายของตนเอง แน่นอนว่าน้องลิซ่ามีอิสระในการทำเพลงนะคะ สามารถเลือกทำมิวสิกวิดีโอเพลงแบบไหนแนวใดก็ได้นะคะ แต่ลิซ่าเลือกที่จะกลับมาอย่างบ้านเกิดประเทศไทยนำเสน่ห์กลิ่นอายความขลังของความเป็นไทยนะคะ บวกกับคนไทยใน MV กว่า 90% สู่สายตาชาวโลก MV Rockstar ซึ่งก็มีความหมายเจตนานะคะที่อยู่ใน Rockstar ด้วย ไม่มีกลิ่นอายวงการ K-POP ไม่มีภาษาเกาหลี คือสลัดภาพวงการ K-POP ออก 100% ทั้งชาวเน็ตโลกชาวเน็ตเกาหลี ต่างก็ว่าอย่างนั้นนะคะว่าลิซ่าสลัดภาพ K-POP ออกจนหมด ณ ปัจจุบันในคอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ก็ยังคงสนุกนะคะด้วยการคอมเมนต์ก็ react ต่อเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าก็มีทั้งเชิงบวกสนับสนุนน้องลิซ่าและความคิดเห็นที่ตรงกันข้ามนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนกันบ้าง รวมถึง react แม่จีนนะคะที่คอมเมนต์กันสนั่นบน Weibo ค่ะ ซึ่งบางส่วนนะคะชาวเน็ตเกาหลีใต้ได้มีการแสดงความคิดเห็นกันว่า เธอกำลังพูดถึงอะไร ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนไทยและเขาเป็นนักร้อง K-POP แต่รู้สึกเหมือนว่า K-POP ไม่ได้อยู่ใน MV ของลิซ่าเลย ดูเหมือนว่าเธอเป็นนักร้องชาวไทยเท่านั้น ลิซ่าเธอเท่มากเลยนะ แต่ฉันไม่ค่อยชอบเพลงสักเท่าไหร่ การร้องเพลงนี้แย่มาก การเต้นดีมาก และลิซ่าก็ร้องได้แย่อยู่เสมอเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของเธอ ดูเหมือนว่าเธอเป็นนักร้องไทยเลยนะ ลิซ่าเก่งมาก ฉันภูมิใจในตัวลิซ่า ฉันไม่คิดว่าการวางแผน K-POP รู้สึกเหมือนว่าเหมือนเป็นเพลง Money แต่ลิซ่าก็ยังน่ารักเก่งมีความสามารถเสมอ ลิซ่าช่วยสอนภาษาญี่ปุ่นฉันหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าทำไมฉันฟังหลายรอบ ลิซ่าก็เป็นเหมือนคนไทย ทำไมไม่เพิ่มเนื้อเพลงเหล่านั้นเข้าไปล่ะ มันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่ฉันว่าลิซ่าเท่มากเลยนะ ฉันคิดว่าเธอทำเพลงได้ดีมากขึ้น และลิซ่ามีเสน่ห์มาก ก็เหมือนนักร้องชาวไทย ฉันรู้สึกว่าเสียงของคุณลิซ่าดูล้าสมัยมาก เพลงและบริบทของลิซ่ามีความสำคัญต่อเพลง Rockstar ภาษาญี่ปุ่น ดูเหมือนไม่ค่อยโอเค แต่เพลงเพราะมากนะ ทั้งเพลงและมิวสิกวิดีโอได้รับการเลือกมา ลิซ่าเก่งมากๆ ฉันคาดว่าลิซ่ามีการร้องเพลงแบบนั้น โซโล่ของเธอถึงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ภาพและเสียงออกมาดีมากเลย แต่เนื้อเพลงฉันไม่เข้าใจลิซ่าจะสื่อไปแบบนั้น เพลงลิซ่าดีมาก ดูดีมีสไตล์ป๊อปสตาร์ เพลง Money และเพลง LALISA ทำได้ดี แต่มิวสิกวิดีโอการร้องนั้นน่าผิดหวัง ฉันชอบเพลงแนวนี้มากๆ เสียดายมันสั้นเกินไป ฉันชอบลิซ่านะ และชอบเนื้อหาเพลงด้วย ฉันชอบเพลงโซโล่ของลิซ่า แต่มันไม่ดีเท่าเพลง Money แต่ฉันรักลิซ่า สุดยอดเลยลิซ่า ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะใส่อัตลักษณ์ตัวตนของเราลงไปในเพลงด้วย อ้อ นี่มันคืออะไร มีภาษาญี่ปุ่นด้วย ลิซ่าเก่งมาก ร้อง แรป เต้นก็เจ๋งมาก มันว้าวมาก ในที่สุดฉันก็ได้ฟังเพลงของลิซ่าสักที มันดีจริงๆ ลิซ่าดีมาก สุดยอดมาก รอผลงานเพลงต่อไปนะ ลิซ่าเก่งมาก ร้องเต้น แต่กำกับไม่ค่อยดี ฉันชอบมาก ขนลุกมากเลยนะ ลิซ่าคุณเต้นเก่งมาก สนุกมาก เวลาผ่านไปรวดเร็วเมื่อดูมิวสิกวิดีโอ ฉันชอบมิวสิกวิดีโอ เพลงก็ดี แต่มันสั้นเกินไป ลิซ่าเก่งมากด้วย เธอทำออกมาได้ดีมาก ทีนี้ค่ะทีมแม่ๆ เรามาดูทีมฝั่งแม่จีนแผ่นดินใหญ่กันบ้างนะคะ ว่าจะ react ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ซึ่งอ่านดูแล้วนะคะ มันก็สวนทางกับชาวเน็ตเกาหลีใต้หนักมากค่ะ ซึ่งแฟนๆ ก็ได้ react ใน Weibo นะคะ ก็บอกว่า โอ้โห ลิซ่า คุณคือนักร้องที่มีเสียงทรงพลังมาก เต้นเก่งมาก ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ใน K-pop Girl Solo เลยนะ ลิซ่า ฉันตื่นเต้นมาก ในที่สุดฉันก็ได้แชร์ลิงก์ซิงเกิลเพลง Rockstar สักที ลิซ่าขอบคุณมากสำหรับเพลง และคุณก็อดทน ฉันดีใจมากๆ ลิซ่า Rockstar ฉันอยากเป็นเธอจริงๆ ลิซ่า คุณคือศิลปินคนโปรดนักร้องโปรดของฉัน ขอให้คุณมีวันที่ดี ฉันหลงรักลิซ่า เธอคือสาว rockstar ลิซ่า comeback เธอมียอดไลค์ทำลายสถิติการกดไลค์ MV หรือบน K-POP บน YouTube มากที่สุดในปี 2024 และฉันหลงรักลิซ่า เธอเข้ากับดนตรีมาก เธอเต้นเก่งมากๆ เธอคือ rockstar อิสระซะจริงๆ ลิซ่าออกจาก YG แล้วดูเจ๋งมาก เก่งมากกว่าเดิม ลิซ่าทำงานเดี่ยวดูมีคุณภาพสูงที่สุด โอ้โห ลิซ่ามันดีมาก ระเบิดมากเช่นกัน ฉันชอบเสียงลิซ่า เนื้อเพลงและดนตรีเข้ากันสุดๆ ฉันตกใจกับราชินีลิซ่ากับลุคชุดขาว และลิซ่ายอดเยี่ยมมากๆ มันวิเศษมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้น ที่ก็ยังคงร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียในขณะนี้ในต่างประเทศ ทั้งทีมแม่ไทย ฝั่งเกาหลีใต้ ฝั่งจีน ญี่ปุ่นนะคะ ก็ออกมา react ต่อเพลง Rockstar ของน้องลิซ่านั่นเองละค่ะ